สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งครับวันนี้มาดูเจ้ายักษ์ครับ สุดจัดสุดจัด
รอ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 
ฟังฝุ่นครับนี่ ฟังฝุ่นก็ไม่ค่อยใหญ่ ติดหัวตรงนี้นิดนึง
เช็คโหมดนะพี่ มันออก
แล้วสตาร์ทฟังหน่อยวะ
ไป
สตาร์ทได้ไหม
เชื่อมอยู่
ส
เขาเชื่อมอยู่
ตาร์ทได้ไหม เฮ้ยเราสตาร์ทแป๊บหนึ่งได้ไหม เฮ้ยพี่บอย
ทำยึดเอาเลยใครกล้าสตาร์ท
เราฟังเสียงครับ
น้ำมันจะหมดแล้ว
เบิ้ลจนน้ำมันจะหมดแล้วครับ
คาเกียร์ไหมพี่
ตามได้เลย
ไหนขึ้นมานั่งดูสิ ขึ้นมานั่งเลย
กำลังเริ่มใส่ราวแล้วก็เชื่อมราวติด
โอ้ ไหนลองเบิ้ลดูหน่อยครับ
มาเลยมาเลยมาเลย
ว้า สุดจัด ให้พี่บอยเบิ้ลให้ดูหน่อยวะ <laughs> ชอบ
อยากได้ ของดีเนาะ
เออ
กำลังเล่นดีเจ
ดูครับ ติดขามาก
โอ้ยตายแล้ว
พอเดี๋ยวน้ำมันหมด
น้ำมันจะหมด
เออ
น้ำมันเหลือหมดอีก
ไม่ตีกล้วยอ่ะเพราะ
ไม่ตี
ทำไม
ร้อนนาทีอ่ะ ร้อน
แต่นี่มันก็ห่อแล้ว
นี่รียังนี่
ฮะ
รียัง
เอาไม่รีมันจะตัดว่ะ
ใครจะเอียวบ่
ช้าง
ไม่ช้าง
ออกแฝดสามสองข้างนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไฟท้ายแบบนี้แหละนี่ ยังไม่ได้สั่งนะ
แล้วนี่ไงไฟเองดูมัน
นี่จะสั่งเลย
เนี่ยใช่ไหม น่าจัดน่าจัด
ไฟท้ายแล้วกำลังจะสั่งเดี๋ยวทำเครื่องเสียงก่อน
น่าจัดน่าจัดเท่าไหร่พี่
15,000
น่าจัดแล้วนี่
เนาะ
150 ลิตรเหรอพี่
150 ลิตร สวย
สวย
มีอะไรไม่สวยนะรถคันนี้
เออมีอะไรไม่สวยบ้างพี่คันนี้สวยทุกอย่าง
นี่อันเนี้ย
ฮะแบตนะ ผมว่าแบตมันเสื่อมเลย
ไม่
เสื่อมแล้ว
เสื่อมฮะ
ตัดติด
ตัดอีกแล้ว
ทำสีหน่อยวะ
เอาสีนี้เลยให้มันตัดหน่อย พี่นี่ <laughs> เนี่ยนี่พี่
ยางรถแข็งสลิปออน
ไม่เป็นไรใช้ได้
อันนี้วนท่อครับ ดูให้ดูรอบๆขากระจกไม่รู้ว่าอะไรนะแต่ว่าผมก็อยากได้เหมือนกัน แต่ว่า ขากระจกผม นี่ เวลาวิ่งมา <laughs> ต้องจับแต่ตรงนี้นะครับ
เออต้องจับใส่ตัวนั้นเลย
เวลาวิ่งไปอยู่เงี้ย ต้องทำขาจับ
ที่ไหนวาสนาแบบ
พัฒนาเลยแม่งโตไม่ลดด้วย มันบอกว่า
ขากระจกผมมัน
แล้ว200
ยื่นออกมานะครับเพราะว่ามันติดราวไฟนะไอ้ฝั่งเนี่ยมันเลยไม่มันจะไม่ได้ทรงแบบนี้นะครับของผม
หรือตับให้ด้วย
แต่ฝั่งเนี่ยอยากได้ทรงเนี่ยแต่ว่า มัน ไม่ได้เป็นทรงนี้ครับ มันจะยื่นออกไป
ว่าจะได้ตังหน้าอีกนะยังสวยเลยตังหน้า
ฮะ
ตังหน้า
ใส่รถพี่ได้บ่ ใส่ไม่ได้
ไม่ได้อันนี้มันหัวสิบล้อ
พี่ใส่ได้แต่โดมิเนเตอร์อะ
ไหน
พี่ซื้อแค่แก้มกับกระจังหน้ามาใส่ด้วย
ใช่
ก็เป็นโดมิเนเตอร์
โอ้
รอ
พี่ไล่ตรงนี้ นี่ตอนนั้นเห็นปะ
อันเล็ก
โอ้มันคนไรนี่
ดูการใส่บังฝุ่น อู้บังฝุ่นใหม่เลย
พาเลท
ช่างกำลังตัด
โอ้สุดเลยอ่ะ
เราเชื่อม
มันตกไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยล้านเท่าไหร่แล้ว
ล้านกว่าแล้ว
โอ้ ล้านกว่าแล้ว คันนี้นะถ้าปล่อยก็อยู่นู่นหลักห้าแล้วมั้ง ฮะ
1.3 ล้าน
ปล่อยล้านสาม ถ้าทำเสร็จปล่อยอยู่ล้านสาม
1,300,000 ช่างกำลังทำราวนี้อยู่นะครับ
พี่นึกว่าแต่เขาจับกับกันชนพี่ว่ามันเป็นพลาสติกมันจับยังไงจะทำน็อตตรงนี้จับ เท่ว่ะ อ่ะ
บอกผมยังชอบเลยว่ะ ไม่ต้องเจาะห้องเสียงให้
เออ
คุณชอบไหม
ของพี่ก็ไม่ต้องเจาะตัว
แต่ไม่ต้องจัดอีกชั้นล่าง
ปล่อยแต่มันจับแต่กันชนล่างนี่ก็สวยแล้วเพราะมันตัดเลส
อยากเอาราวกลางออกแล้วครับ
ผมหาตังค์ซื้อกันชนใหม่ก่อน
เอาไปชนเองไปเลย
ครับ
เป็นคอยต้อมอ่ะ เปิดเหมือนกัน
ผมถอยไปปุ๊บผมถอย
จะเปิดเหรอ
อืม
คอมต่อยางเนาะแล้วทีนี้มันจมล้อหน้าพอดีมันก็งัดไปทั้งเพลง
แบบเนี้ยดี
งั้นจับตั้ง4 จุดเด้1 2 3 4
ข้างหลังก็จับไงนู่นน่ะ
ว่าจะทำราวว่าจะทำอีกราวโอ้ยเครื่องเสียงมาเสียก่อนนะ
จะได้เครื่องเสียตัวละ
ดอกซับ
อะไรเนาะ
<laughs> วอยขาด
มันก็ขาดคอแล้วพี่อัดเกินเนาะ <laughs>
อัดทุกวันอ่ะ
อัดทุกวันมันก็ขาดตัว
เปลี่ยนแบตใหม่แล้ว
เปลี่ยนแบตใหม่ละ
ของอเมรอน
ทำไมอ่ะ
แบตนี้มันไฟไม่ถึงมันก็ใส่ดอกใหม่มันก็ขาดเหมือนเดิม
เตือนบอก
ซื้อขาดซื้อใหม่
เอาแล้วแบตเก่าล่ะ
แบตเก่ามาใส่ยักษ์มาพี่
ไม่แบตเก่าเอาเก็บไว้จะเพิ่มไดไง
โอ้ยใส่ได้อีกตัวหนึ่ง
จะเอาอเมรอนอ่ะเอาไปเพิ่มไดจะใส่ไดแล้วก็เอาไดชาร์จเข้าอเมรอนแล้วไอแบตเก่าอ่ะไว้สตาร์ทไว้ขับ
ตาอย่างเดียว
ใช่
เอาไว้ตรงกลางนั่นเลยนนกลางน้ำอ่ะ
นี่เอาเรียงกันสีลูกเลย
โอ้
ข้างนอกเลยแล้วโชว์ครับ
อืม สวยชิบหายเลยว่ะ
รอชมฮะ
เสร็จแล้ววะพี่ไป
ก็สวยเลยว่ะ
เขาทางเขายังไม่ได้ดูเลย
อยากได้
เดี๋ยวว่าจะไปซื้ออะไรพวกดาบ
เฮ้ยมีกระจกให้ดูใครจับ
เสาอ่ะเพราะ เสาตรงเนี้ย
อยู่หลังรถ
ต่อออกมานิดนึงอ่ะ
เอออยู่หลังรถอ่ะ
ต่อออกมาประมาณเนี้ย
เฮ้ยหนวดกุ้งยาวไปเลย
ยาวเลย
ก็ต่อ
อยู่หลังรถ
ออกมาปุ๊บแล้วก็ฟรึดไปอย่างนี้
นี่เชื่อมนี่เลยพี่ไม่ต้องไปเชื่อมอะไรพี่เชื่อมเนี่ย
นั่นแหละ
ออกมาเนี่ย
ใส่กันนั่นอ่ะ
จริง
เชื่อมออกมานี่ฮะ
ใส่ตรงนี้ป่ะ
ครับเชื่อมนี่แหละออกมา
ใช่ ออกมาแล้วก็จะขึ้น
แล้วก็ขึ้นบนเลย
ตามจริงกันชนมันต้องยื่น
ลองทั่วไทยไปทั่วทิศ <laughs> ลองทั้งวันอันเนี้ย
หัว ไอ้แค่หัวก็ใหญ่แล้วใส่วางฝุ่นเพิ่มไปอีกตาย
อู้มันใหญ่จริงๆอ่ะ อู้ ถ้าไปวิ่งงานเมาเนี่ยพี่เอ้ยพี่เทสองกองพี่เทสองกองหนึ่งเท่ากับผมสองกองเลยเนี่ย
นี่แหละจะเอาไปวิ่งสี่เลนนี่แหละ
โอ้โหเขามีแต่รถเล็กมีรถแต่เดียวรถใหญ่เออ
รอสุด
เลดมอสเรา
ว้าย
เลนหรอ
ลองนาด้วยพี่
พี่วิ่งกับเซนหนึ่งเด้อ
ติดหนึ่ง
ก็นั่นแหละวิ่งด้วยกันเพราะ
ผมเอง ที่เดียวกันเอง
พอเดียวกัน
หมอเดียวกัน
เดียวกัน
ย้ายไปแล้ว
นี่แหละ
ตอนแรกแกจะขุดอีกที่หนึ่งแล้วทีนี้แกว่าเขาให้มาขุดบ่อเดียวกันก่อน
ฟรีบ่นี้หรืออะไร
ฟรีป่ะ ขึ้นไปนั่งดู
<laughs>
ความรู้สึกมันเหมือนรถทัวร์
เหมือนรถพี่นั่นแหละ
นั่งได้แต่โอ้บ่อลมด้วย
โอ้ย
เออ
เอ้ย
จัดเลย
เอ้ย นี่ถูกใจ
เออแต่มองยากไหม
ไม่โน่นไปเอาหม้อ
ไม่ได้จะ
มาเรียงดูทางโน้นหน่อยหม้อ20 ลิตร
โอ้
ใส่เลย
พี่ใส่
ถังน้ำมัน
ต้องถังน้ำมันอีก
เออเอามาเรียงดูดิ
พ่อนะ
เออ
โอ้
ใช่
ไหน
จริงเปล่า
จริง
ไหนเว้ย ไอ้นู่นนะ
เออ
แล้วต่อไหมเพราะ
ต่อ
โอ้
ข้าง
<laughs>
ว้าสุดจัด
ยัดท่อให้หมดอ่ะ
อ๋อท่อนี้นี่
โอ้ โอ้
ว้าว
มันรถเสียพีทเลย
ฮะ
ใช่ไหม
ใส่อันนี้ก่อนใช่ครับใส่ปลาย
ไหน
ใส่อันนี้ก่อนมันหาตำแหน่งไม่ได้เลยบอย
ใช่ใส่ปลายก่อน
โอ้
นี่นะ
ตัวดักดินชั้นดี
นี่อ่ะพี่
ต้องใส่ปลายก่อน
แบบนี้อ่ะพี่
ใช่
โอ้
เฮ้ยพี่ขยับไปหน่อย
ได้เลย
โอ้
เอาแผงมาก่อน ต้องใส่ก่อนแล้ว
มันจะติดนะติดปลายนะ
ไม่ติดแล้วเอาออกมาเท่ากัน ปลายก็ต้องหาตำแหน่งที่หลัง
ว้าสุดเกิน
โอ้ใครได้ไปโคตรคุ้มอ่ะ
ไม่งั้นมันออกมาไม่เท่ากันนะครับ
เอาอันนี้เป็นหลักครับ
นั่นแหละเอาฝั่งนั้นเป็นหลัก
บอยอันนี้มันปลายไอ้นี่ฝั่งนี้ปลายมันออกเยอะกว่าตะแกรงนะ
ไม่เป็นไร
แม่เอ้ยเท่านี้ไหมนี่ว้า
เห็นไหม
เท่าไก่วงล้อนี่เลยอ่ะ
เนี่ยมันออกเยอะกว่าตะแกรงนะ
ตัวนั้นมันออกข้างหลัง
สุด
มันก็ปลายท่อแต่ไม่เท่ากัน
ยอมรับว่าสุดแล้ว
แต่ตัวเนี่ยต้องเท่ากัน หรือไม่เท่ากันนี่แหละ
มันออกได้นะ ลองเอาตะแกรงมาวัดดูก่อน
แต่ท่อต้องอยู่ข้างในนี่ชัวร์
อาจจะมี
เอาแผงมาวัดดูก่อน
ดูครับโอ้ ตะแกรงครับ โอ้โห สุดจัด
นี่
แกะเลย
บอย
เดี๋ยวต้องแกะก็ได้
เห็นไหมเดี๋ยวมันอยู่แน่
ออกนอกอีก เนี่ยมันอยู่เท่าบางโคนเนี่ย
ใช่
ประมาณนี้เลย เนี่ยประมาณนี้
เอาปลายมาวัดนี้
นู่นไกลนู่น
ผมว่าต้องใส่ปลายก่อน
ผมก็ว่างั้นแหละครับก็ไม่ใส่ปลายก่อนใส่นี่ไม่ได้เลย ทำยากทันทีเลย
ใส่ปลายเสร็จแล้วก็ใส่นี่
ใช่
นั่นเลย
ต้องหาตำแหน่งปลายให้ได้ก่อน
ถ้าเราใส่นี่เสร็จ ใส่ปลายยาก แต่ว่าก็ถอดได้
พอได้ยังไง
ทนไหม
เนี่ยถ้าอันนี้มันไม่เลยบางโคนมันก็ได้อยู่เนี่ย ใช่ไหมครับ
ตามให้มันสูงสูง
ท่อต่ำเกิน
ตามนี้บ่อย
ต้องเอาสูงเก็บท่อ
นี่แหละ เห็นไหม
สูงก็เลย
มันต้องดันเข้าไปอีกนะมัน
ดันท่อ
เอ๊ะ สุดจัด
จะพ่นใส่เนี่ย
ไม่เป็นไรแล้วมันใหญ่นี่
มันไม่ค่อยมีควันหรอก
เป็นควันแล้วมันออกเยอะออกไปรู้
มันจะบังท่อไหมล่ะครับ
ไม่เป็นไรบังไม่เป็นไร
ถ้าอย่างนี้ได้ครับใส่นี่ก่อนได้เลย
ได้
พอดีเลยเนี่ย
ใส่นี่ก่อนก็ได้
เหมือนกัน
พ่นเอา ท่อเลยนะ
โอ้
ได้
จมครึ่งจมมิดล้อ
เชื่อมโครงมาก่อน
ท่อ
หมดเลยเดี๋ยว
เพราะว่าอันนี้เราเก็บได้
โอ้
พอเวลาจมปุ๊บ ไอ้นี่ค้ำ
ไปหาตำแหน่ง
นี่ครับกระถางลมเมื่อของผมแหละ
ไอ้นี่ค้ำดิน ค้ำดินปุ๊บไอ้นี่กดลง
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เงือบ นี่ประมาณนี้แหละนะ เจ้ายักษ์ ใส่ท่อนั้นกับตะแกรงก็น่าจะเสร็จนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้บ๊ายบายครับไว้เจอกันครับ
ใกล้แล้วใกล้จะไป ได้จวดงานแล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
มาเอาคอกครับก็แวะเข้ามา